สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับแอนอีกแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอนะคะเปิดถุงช็อปนั่นเองนะคะก็คือ สำหรับเดือนต้นเดือนที่ผ่านมาแอนก็ได้ไปซื้อเครื่องสำอางที่ร้าน WATSONS แล้วก็ร้าน BOOTS นะคะแล้วก็มีแบบร้านอื่นๆแบบนิดๆหน่อยๆนะคะก็วันนี้เลยอยากจะมาห่อให้ มาห่ออีกละมาเห่อให้เพื่อนได้ดูกันนะคะว่าแอน ซื้ออะไรมาบ้างนะคะก็ เรามาเริ่มกันที่ อันนี้ก่อนนะคะเป็นเครื่องสำอางจากแบบร้าน ที่แอนซื้อแบบร้านทั่วไปอ่ะร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปนะคะเดี๋ยวแอนมาให้ดูก่อนนะคะว่าแอนซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก็สำหรับ อย่างแรกเลยนะคะแอนก็ไปได้อันนี้มาก็คือที่จริงอ่ะตั้งใจอยากจะไปซื้อสีผมนั่นเองนะคะเพราะว่าใกล้จะสงกรานต์แล้วเราก็อยากจะทำสีผมอันนี้เป็นสีประมาณนี้นะคะของอันนี้เป็นของโรแลนนะคะพิกเซลพิกอะไรสักอย่างนั่นแหละพิกเซลนะคะก็ อันนี้นะคะก็เป็นสี Scarlet Blonde นะคะเป็นสีออกแดงๆอย่างนี้นะคะก็คือแอนเคยซื้อเคยย้อมแบบนี้แล้วแหละนะคะก็เลยติดใจอยากจะย้อมอีกทีนึงนะคะก็ช่วงสงกรานต์นั่นเองค่ะเราจะมาแบบผมแดงแบบแซ่บๆกันนะคะก็ อันนี้แอนได้มาที่กล่องละ69บาทก็ตัดฝาเขาก็ลดให้อีก5บาทก็เหลือหลอดละ64บาทนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวสงกรานต์เราก็มาทำกันนะคะสำหรับสีนี้นะคะเดี๋ยว เนี่ยสีของแอนผมแอนมันก็เป็นสีแบบประกายแดงๆแบบนี้ค่ะก็อยากได้แบบแดงแบบชัดๆนะคะก็ไปซื้ออันนี้มานะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเดินไปโซนทำผมนั่นแหละนะคะแล้วก็ไปเจอ Go Hair นะคะก็เป็นแบบ เอาไว้ใส่ผมนั่นแหละค่ะเป็นครีมบำรุงตัวบำรุงผมนะคะก็ไปเจอในเพจของพี่สายป่านเขาแนะนำมาว่าตัวนี้ใช้ดี แต่ก่อนแอนก็เคยใช้นะคะมันก็ใช้โอเคเลยแหละเป็นสูตร สาหร่ายนะคะตัวนี้ก็จริงๆก็แอบงงอยู่นานมันเปิดยังไงก็จริงๆก็เปิดอย่างนี้นะ เขามีตัวกดแบบนี้นั่นแหละก็เป็นที่ใส่ผมอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวขอกดเดี๋ยวใส่เลยนะคะ โอเคประมาณนี้สีเขียวๆที่จริงอ่ะแอนแนะนำให้ใส่ตอนผม หมาดๆมันจะโอเคกว่าใส่ตอนผมแห้งนะคะ ก็ ประมาณนี้ กลิ่นมันจะออกแบบสาหร่ายสาหร่ายนิดนึงอะค่ะแต่ก็โอเคนะกลิ่นแต่สำหรับบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบ มันกลิ่นมันจะรุนแรงนิดนึงเหมือนออกจากร้านทำผมมาใหม่ๆประมาณนั้นนะคะ ก็ต่อไป อันนี้เมื่อกี้ลืมบอกราคาอยู่ที่69บาทเหมือนกันนะคะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่แอนซื้อซ้ำบ่อยๆนะคะสำหรับสบู่ของเบนเน็ตนะคะอันนี้แอนได้มาที่ก้อนละ42บาทนะคะมันใช้ดีก็เลยซื้อมาเลย2หลอดนะคะหลอด2กล่องนะคะ อันนี้2ก้อนอ่ะ โอเคก้อนหนึ่งแอนก็จะตัดใช้ได้ ก้อนหนึ่งก็ใช้ได้2เดือนก็คือตัดครึ่งนะคะ ใช้ นั่นแหละก้อนละเดือนนะคะ มันให้ผิวดูขาวดี นั่นเองค่ะที่ชื่นชอบเนาะ แล้วก็เกือบจะหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นมาสคาร่าปัดคิ้วของ Sienna Color นะคะ อันนี้แอน แอบเอามาใช้แล้วนะคะ มันใช้ได้ค่อนข้าง ดีเลยแหละนะ แอนว่าแอนค่อนข้างชื่นชอบนะคะ ก็ เป็นมาสคาร่าคิ้วที่ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็คุณภาพโอเคเลย อันนี้เดี๋ยวแอนจะเปิดมาให้ดู ราคาอยู่ที่ 79 บาท ของเขาเป็นสีอันนี้แอนซื้อสีมอคค่ามานะ โอเค มันจะเป็นหัวแปรงแบบสั้นๆแบบเนี้ย ถือว่าโอเคเลยแหละ เดี๋ยวเรา เอามาใช้ ปัดคิ้วมันก็ให้สีแบบ โอเคดูธรรมชาติดีอ่ะ ก็ ถือว่าชอบนะ แอบเอาไปใช้มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ถุง ของ WATSONS กันเลยนะคะ ช่วงนี้ WATSONS เขามีโปรชิ้นที่2 1 บาทนะคะ แอนก็ไป เลือกซื้อมาอยู่เหมือนกันนะคะ แอนก็ได้มาไม่กี่ตัวนะคะ เพราะว่าสาขาที่แอนไปซื้อแอนไปซื้อค่อนข้างช้านิดนึง ไปซื้อประมาณเมื่อวันที่3ที่4อะค่ะ ไปมันก็ของบางตัวมันก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนก็จะทยอยได้ไปอีกก็จะไปซื้อมาอีกนั่นแหละ ก็ อันนี้เราไปเราได้มาแค่ไม่กี่อย่างเองนะคะ เดี๋ยวเรามา ให้เพื่อนดูก่อนว่าแอนซื้ออะไรมาบ้างนะคะสำหรับ WATSONS ก็อันนี้นะคะเป็นของ 12 Part นะคะ Body Lotion Snail Whitening นะคะ ก็เป็น โลชั่นสูตรเมือกหอยทากนั่นเองนะคะ ก็ อันนี้แอนได้มา อยู่ที่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขอ น่าจะไม่แพงอ่ะ 99 บาท ตกอยู่อันละ 50 บาท ก็ถือว่าคุ้มแหละสำหรับซื้อ เจ้าตัวโลชั่นอันนี้มาเนาะ ก็ตัวเนื้อของเขาจะเป็นแบบเนี้ย แอนชื่นชอบที่มันแบบ มันเป็น snail อะเนี่ยมันยืดแบบเนี้ย ชอบเอามาใช้ก็เอามาตบตบตบนะคะเขาอันนี้เขาเคลมทำมาจากเมือกหอยทากที่เลี้ยงมาอย่างดี ถ้าเขากินโสมเกาหลีนั่นแหละค่ะ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันไวๆหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าแบตกล้องแอนใกล้จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ของ 12 Part อีกเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้เป็นแป้งฝุ่นนะคะของ 12 Plus นะคะ Luminous นะคะ CC Snail นะคะ ตอนนี้ก็เป็นแป้งฝุ่นนั่นแหละ ได้มา 2 อันนะคะ ตกอยู่ที่ 79 บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค 79 บาทนะคะ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เอาไปไวๆนะคะ แล้วก็ได้มาสก์มา อันนี้เป็นมาสก์ของ3 step นะคะ เป็นของ อะไรเนี่ย Made in Korea เนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้ 3 สเต็ปนะคะ ตัวนี้สีชมพูแอนซื้อมาแล้วค่อนข้างใช้ดีราคาอยู่ที่ 99 บาท ชิ้นที่ 2 1 บาท ก็ตกอันละ 50 บาทนะคะ สำหรับตัวนี้แล้วก็ต่อไปก็เป็นของสกินดอมอันนี้ใช้ค่อนข้างดีไปเจอมามีแค่ 2 สูตรก็เลยเอามาอย่างละ 1 นะคะสำหรับตัวสกินดอมตัวนี้แอนได้มา 79 บาท ชิ้นที่ 2 1 บาทก็ตกอันละ 40 บาท แอนถือว่าคุ้มนะสำหรับ ตัวมาร์กนะคะ แล้วก็มาดูกันที่ Boots กันเลยนะคะ ก็อันนี้จะหมดแล้วนะจ๊ะ มีไม่กี่ตัวนะคะสำหรับ Boots แอนก็ไปอยากได้น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะ ก็ไปได้ของ เรนูมานะคะ อยู่ที่185 บาท เขาก็ มีอันนี้แถมอันจิ๋วให้ 1 อันนะคะ ก็เลยหยิบมาเพราะว่าเราเคยใช้อยู่แล้วก็ไม่คิดอะไรมากก็หยิบมาเลยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เป็น อายแชโดว์ของ Essence นะคะ มีหลายคนบอกว่าใช้มันใช้ดีนะคะ มันใช้แบบ ใช้ได้แบบเกือบทุกๆวันอ่ะเราก็เลยแบบหยิบมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงก็ใช้แล้วนะ ถือว่าโอเคเลยแหละสำหรับสีนี้นะคะ Essence All About Nude นะคะ Eye Shadow เบอร์ 02 นั่นเองนะคะ ก็โอเคค่ะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับเหอของนะคะสำหรับเดือนนี้ก็ซื้อมาไม่ค่อยเยอะเนาะอันนี้อีกอันนึงกิฟต์อันละ10 บาท ก็ซื้อมาไม่เยอะนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็เป็น วิธีการตามล่าหาโปรนั่นเองนะคะ ก็ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามีของมาแจกให้เพื่อนๆอยู่ 1 ชิ้นนะคะ ก็เป็น อันนี้เลยนะคะ 12 Plus นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นแป้งมีอันนึงเป็นของแอนที่แอนแกะออกมาใช้แล้วเดี๋ยว แกะให้ดู อันนี้นะคะ ก็เป็นแป้งฝุ่นประมาณนี้ โอเคนะคะ ก็ ของ 12 Plus มีพับมีอะไรให้ด้วยนะ ก็ยังไม่ได้แกะใช้แหละ แอบแกะดูเฉยๆ ก็เดี๋ยวเรามาแจกให้เพื่อนๆ1รางวัลให้ไปทดลองใช้ดูนะคะสำหรับกติกานั่นเองนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ กดไลค์คลิปนี้ กดแชร์ แล้วก็ กด Subscribe นะคะ แล้วคอมเมนต์อะไรก็ได้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกาศผลรางวัลกันที่ Facebook Fanpage นะคะ เดี๋ยวก็เข้าไปติดตามเพจของแอนด้วยละกันนะจ๊ะ ก็ ไม่มีอะไรพูดแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ได้ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย